พี่ฝนฝนค่ะหนูมีพสพกับแฟนไม่ได้ป้องกันนะคะ ตื่นมาแล้วประจำเดือนมาเลยค่ะ แบบนี้จะท้องไหมคะ กรณีแบบนี้เขาเรียกว่าหน้าเจ็ดค่ะ อันนี้คือโชคดีนะคะ ฟินเสร็จตื่นมาประจำเดือนมาเลย การป้องกันแบบหน้าเจ็ดเนี่ยเสี่ยงมากนะคะ แล้วหลังเจ็ดล่ะคะ หลังเจ็ดเนี่ยนับจากประจำเดือนมาวันแรกไปเจ็ดวัน อันนี้จะอยู่ในระยะปลอดภัยนะคะ แต่ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็ป้องกันเถอะค่ะ คิดจะรักสนุกต้องรู้จักป้องกันนะคะ จะได้ไม่เครียดตามหลังนะ ให้ผู้ชายเป็นฝ่ายป้องกันดีที่สุดค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่วัยรุ่นที่ไม่กล้าคุยเรื่องเพศกับลูกนะคะ พี่ฝนแนะนำหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ คุยเรื่องเพศกับลูกแบบง่าย ๆเลยนะคะ ข้างในอ่านง่ายค่ะ เป็นหนังสือการ์ตูนแบบนี้เลยนะคะในหนังสือเล่มเนี้ยเขาก็เขียนวิธีการป้องกันเอาไว้เลยนะคะทำแบบไหนแล้วจะไม่ท้อง เอาง่าย ๆเลยนะคะ เรื่องแรกเลยมาลูกกล่าวว่าหนูเกิดมาได้ยังไง แม่คนนี้บอกนกกระสาคาบมา เออลูกเนี่ยเกิดมาจากกะหล่ำปีจ้ะคนนี้เนี่ยหนักใหญ่เลยนะคะ เมื่อพ่อไปบอกลูกสาวว่าแค่จุ๊บกันก็ท้องแล้วจ้ะทีนี้ลูกไม่กล้าหอมแก้มพ่อเลยนะเราเนี่ยใส่ความเชื่ออะไรแปลกๆเข้าไปเด็กก็จะจำและฝังใจเลยนะคะทำแบบนี้หนูจะท้องไหมคะทำแบบนั้นหนูจะท้องไหมคะ กว่าจะรู้ตัวว่าความเชื่อที่เราถูกฝังเข้าไปเนี่ยมันผิดเนี่ยก็สายไปแล้วนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ไม่ได้สอนแต่ลูกสาวนะคะ ยังสอนลูกชายด้วยนะคะ ว่าลูกชายเนี่ยควรจะให้เกียรติผู้หญิงยังไง แล้วก็ป้องกันยังไงไม่ให้ท้องด้วยนะคะ อย่ารอให้ลูกไปเรียนรู้จากหนังที่ไม่ควรจะดูเองนะคะ พี่ฝนฝนค่ะ ถ้าประจำเดือนเลอะกางเกงพละทำยังไงดีอะคะกางเกงพละหมุนไม่ได้ด้วยอะค่ะ ถ้ากางเกงพละใครเป็นสีแบบนี้ก็จะเครียดๆหน่อยนะคะ พี่ฝนก็แนะนำให้เราเนี่ยเอาเสื้อออกมานอกกางเกงค่ะ ไม่ต้องใส่มันละค่ะในกางเกงนะคะ เอาออกมานอกกางเกงแบบนี้ก็จะกันได้เหมือนกัน เพราะส่วนมากเสื้อพละเนี่ยจะตัวใหญ่อยู่แล้ว คงไม่มีเสื้อพละที่ไหนเอวลอยมั้งคะ แล้วถ้าเกิดว่าเอาออกมาแล้วยังเห็นอยู่ทำยังไงดีล่ะคะ หนูมีเสื้อคลุมไหมคะ ถ้าหนูมีเสื้อคลุมหนูก็เอาเสื้อคลุมนะคะ มาพันอย่างนี้เลยค่ะ พันแบบนี้กันไว้เลยนะคะ ปิดไว้ เขาก็รู้ไหมคะว่าหนูเป็นประจำเดือน ก็ต้องทำใจอะค่ะ แล้วถ้าหนูไม่มีเสื้อแจ็คเก็ตอีกล่ะคะ เดินไปบอกคุณครูค่ะ คุณครูค่ะ หนูขอกระโปรงนักเรียนตัวหนึ่งค่ะ ใส่กระโปรงนักเรียนแทนเลยนะคะ ให้คุณครูหากระโปรงนักเรียนให้แล้วก็ใส่กระโปรงนักเรียนกลับบ้าน แต่ถ้ามันไม่มีจริงๆไม่ได้จริงๆโทรตามผู้ปกครองให้ผู้ปกครองมารับกลับบ้านเลยค่ะ
น้องๆ หลาย ๆ คนนะคะ มาปรึกษาพี่ฝนบอกว่าพี่ฝนคะหนูไม่กล้าซื้อผ้าอนามัยอะค่ะ หนูอายจะทำยังไงดีอะคะการที่ผู้หญิงมาเดินซื้อผ้าอนามัยเป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ได้แปลกอะไรเลยนะคะ แต่ถ้าหนูไม่กล้าซื้อผ้าอนามัยจริง ๆ นะคะ
นี่เลยค่ะ นี่พี่ฝนสั่งมาจากตะกร้าใน TikTok เลยนะคะ อันนี้เป็นผ้าอนามัยน้องแมวเหมียว ส่วนอันนี้ก็แบบกางเกงก็มีนะคะห้าห่อสามสิบกว่าบาทเองถูกมากเลยอะ อันนี้ก็เป็นผ้าอนามัยแบบยี่สิบเก้า สามสิบเซนนะคะ มีหลายยี่ห้อเลย ถ้าไม่กล้าไปเดินซื้อผ้าอนามัยเอง จิ้มที่ตะกร้าเหลืองเลยค่ะ พี่ฝนฝนค่ะเป็นประจำเดือนมาเล่นสวนน้ำแบบนี้ได้ไหมคะถ้าหนูอยากจะเล่นสวนน้ำแบบนี้จริงๆนะคะก็แนะนำให้หนูเนี่ยใส่ผ้าอนามัยสอดแต่หนูใส่ผ้าอนามัยสอดไม่เป็นค่ะถ้าหนูใส่ผ้าอนามัยสอดไม่เป็นนะคะก็ต้องไม่เล่นค่ะงดเล่นไปก่อนนะคะช่วงที่เราเป็นประจำเดือนนะคะช่วงนั้นน้องสาวเราจะอ่อนแอมากนะจ๊ะเชื้อโรคต่างๆเนี่ยเชื้อโรคในน้ำเนี่ยมันก็จะเข้าไปในน้องสาวเราได้ง่ายมากๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเลี่ยงได้เลี่ยงก่อนนะหายก่อนแล้วค่อยเล่นก็ได้แต่ถ้าอยากเล่นจริงๆผ้าอนามัยสอดนะจ๊ะไม่ใส่ผ้าอนามัยแผ่นนะคะเดี๋ยวผ้าอนามัยหลุดปลิวลอยไปกับสายน้ำน่ากลัวมากนะคะ
ผ้าอนามัยสอดแนะนำให้เลือกเป็นแท่งแบบนี้นะคะ จะใส่ง่ายใช้ง่ายมากเลย วิธีการใช้นะคะ เราต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วจับแบบนี้นะจ๊ะ ใส่เข้าไปที่น้องสาวเรา แล้วก็ดันแท่งนี้เข้าไปค่ะ แค่นี้ผ้าอนามัยสอดก็จะหลุดเข้าไปข้างในน้องสาวเราแล้วนะคะ ใครที่ใส่แล้วเจ็บแปลว่าใส่ไม่ถูกนะคะ ใช้นิ้วเรานะคะ ดันเข้าไปให้ลึกจะได้ไม่เจ็บนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้พี่ฝนด้วยนะคะ